สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับขั้นตอน และก็วิธีการต่างๆที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ซึ่งก็รัฐบาลนะคะสนับสนุนปุ๋ยไร่ละไม่เกิน 500 บาทต่อไร่ค่ะ หรือว่ารับสูงสุดเลยก็คือ 10,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่นั่นเองนะคะ แต่เปลี่ยนวิธีการให้นะคะเป็นการให้ปุ๋ยคนละครึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการและก็รายละเอียดโครงการต่างๆนะคะว่ากว่าเราจะได้ปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ เราต้องสมทบ เราต้องมีการ ชาวนานะคะ ต้องมีเงิน จำนวนหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับธนาคารธกส.นะคะ ก็ได้เปิดตัวโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เพื่อสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศนะคะ โดยมีเป้าหมายในการลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิตข้าวให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ โดยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกส.ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะสำหรับรายละเอียดโครงการนะคะ ซึ่งนายชัดชัยสิริไลนะคะ ผู้จัดการธกส.ก็ได้กล่าวว่าโครงการนี้นะคะได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 และก็คณะกรรมการของธกส.เองเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายในการสนับสนุนการซื้อปัจจัยการผลิตนะคะ ก็อย่างเช่น ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ และก็สารชีวพันธุ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยสำหรับจุดเด่นและก็ประโยชน์ของโครงการนี้นะคะ ก็คือมุ่งเน้นการลดค่าใช้จ่ายในการผลิตข้าว และก็เพิ่มผลผลิตข้าวไทยให้มีคุณภาพสูงขึ้น ด้วยการใช้ปุ๋ยและก็ชีวพันธุ์ที่เหมาะสมตามสภาพพื้นที่นั่นเองค่ะสำหรับวิธีการเข้าร่วมโครงการนะคะ เกษตรกรสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกส.นะคะ โดยเลือกรับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ หรือสารชีวพันธุ์ที่ตามที่ต้องการได้นะคะ ซึ่งมีรายการปุ๋ยให้เลือกถึง 16 รายการค่ะ รัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง หรือไม่เกิน 500 บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ สูงสุด 10,000 บาทนะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเกษตรกรจะต้องจ่ายสมทบเองค่ะ ซึ่งสำหรับระยะเวลาและก็เงื่อนไขนะคะ การเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นั่นเองค่ะ โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถรับปุ๋ยและก็สารชีวพันธุ์ได้ที่สหกรณ์การเกษตรในพื้นที่ภายใน 30 วันหลังจากการชำระเงินสมทบค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถ สอบถามหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของธนาคารธกส หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะคะสำหรับขั้นตอนการสมัครบริการของแอปพลิเคชันนะคะ สามารถสมัครแอปได้ ก็คือเป็นแอปของธนาคารธกสนะคะ มีขั้นตอนง่ายสะดวกนะคะ เริ่มตั้งแต่ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า สำหรับ Android นะคะ หรือว่า App Store สำหรับ iOS นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง 2 แอปนะคะ สำหรับการสมัครใช้งานขั้นตอนที่ 1 เลยก็เข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ เปิดแอปพลิเคชัน BAC Mobile บนสมาร์ทโฟนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็กรอกข้อมูลเบื้องต้น กรอกหมายเลขบัตรประจำตัว 13 หลักนั่นเองค่ะ ต่อมาก็เป็นการกรอกหมายเลขบัญชีธกสนะคะสำหรับการยืนยันตัวตน รอรับรหัส OTP นะคะทางผ่าน SMS นะคะที่ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับธนาคารไว้นะคะ กรอกรหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการตั้งรหัสผ่านนะคะ ที่ต้องการใช้งานสำหรับการเข้าสู่แอปพลิเคชัน ก็สามารถตั้งรหัสได้เลย แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง การตั้งค่าการใช้งาน ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เช่น การเข้าสู่ระบบด้วยลายนิ้วมือสำหรับสมาร์ทโฟนที่รองรับนะคะ แล้วก็การเปิดใช้งานหลังจากกรอกข้อมูล แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นใช้แอปพลิเคชัน BAAC Mobile เพื่อทำธุรกรรมต่างๆ ได้ทันทีนะคะ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะในแอป ตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชีก็ได้นะคะ โอนเงินระหว่างบัญชีธกสไปยังธนาคารอื่นๆก็ได้ สามารถชำระค่าสินค้าบริการแล้วก็สมัคร และตรวจสอบสถานะโครงการต่างๆ เช่น โครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็ได้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ก็ลองดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไรลองลงทะเบียนดูก็แล้วกันนะคะ